ที่หน้าประปาไง เคยเห็นไหม
อ๋อ ตรงที่มีคนขายห้าคนเหรอคะ เคยเห็น เคยเห็นค่ะ
ลูกสาวคนโตนั่นแหละที่เป็นครูสอนพิเศษนั่นแหละไปนั่งขาย
อ๋อ
ขายอยู่ซุ้มตรงพักรถโดยสารน่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วก็ย้ายมาตรงนี้
ค่ะ มาที่เก่าเพราะว่าโควิดมันจะซาแล้วก็เลยออกมา
อ๋อ ตรงนี้มีสองเจ้าเนาะ มีสองเจ้า
เยอะขายหน้าบ้าน
ค่ะ
หน้านี้ต้องขายข้าวเหนียวมะม่วงอยู่หน้านี้
ค่ะ
มะม่วงขาประจำเรามันไม่ออกก็เลยไม่กล้าเอามาขายของคนอื่นกลัวเปรี้ยว
อ๋อ เอาที่มันที่คุณภาพดีใช่ไหมคะ
ลูกค้ามาซื้อข้าวเหนียวมูนหลายคนแล้วเขาบอกว่าไปซื้อตลาดลูกละ25 บาท เปรี้ยวเปรี้ยว เขาบอกกินไม่อร่อย เลยบอกรอกินของยายนะ
นะคะ
แกนนิดเดียวอาจารย์ ลูกใหญ่แกนนิดเดียว
น้ำดอกไม้เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ เขาจะแบ่งให้เฉพาะลูกชาย ลูกชายเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
เขาจะเอาเกรดเอส่งออกข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
อร่อยจริงๆอาจารย์
เดี๋ยวถ้าออกมาเดี๋ยวจะอุดหนุนคุณยายนะคะ ค่ะ
มะม่วงเขาอร่อยจริงหวาน ค่ะ ฉ่ำแบบมันไม่เละ
คุณยายใกล้จะได้กลับบ้านแล้วนะ ใกล้หมดแล้ว <laughs> ใกล้ได้กลับบ้านแล้วค่ะ
ค่ะ เออ วันนี้รอขนมเทียนเนี่ย ขนมเทียนเนี่ย โอ้ 2 วันนี้อืดๆทุกที ค่ะ ลูกค้ามา
ทำวันหนึ่งกี่อันคะขนมเทียน
ขนมเทียนทำวันหนึ่งก็ประมาณ 30 อัน
30 อัน
ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ข้าวต้มผัดไส้เผือกอีก
ค่ะ
15 อัน ข้าวต้มผัดไส้กล้วย 15 อัน ก็เป็น 30 ก็ 30 อาศัยมาขายข้าวเหนียวมูนกับสังขยา
อ๋อ สังขยาจะขายดีใช่ไหมคะ น่ารัก มันน่า
ขาย สวย ห่อใหญ่ด้วย 10 บาท
ค่ะ ค่ะ